สวัสดีครับพบกับผมราชันพาเที่ยวเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่วัดไตรสามัคคีนะครับผม อยู่อำเภอโพธิ์ศรีตำบลโดดนะครับ บ้านประเดิดน้อย วัดไตรสามัคคี หลังจากที่บ่ได้มาโดนเกือบปีแล้วครับที่บ่ได้มา กลับมาอีกรอบนึงเป็นยังไงมาดูกันครับผม ก็เป็นทางเข้านะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ หลังจากที่ ไม่มานานนะครับผม เพิ่นก็ได้สร้างขึ้นหลายนะครับ มาดูกันครับ หลังจากที่ผมบ่ได้มานานนะ เป็นยังไงบ้างมาดูกันครับผม ทางเข้าชมเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ แลนด์มาร์คจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ มาดูกันครับผม นี่ก็จะเป็นวันจันทร์นะครับ คนจะบ่ค่อยเยอะเหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงวันหยุดคนจะเยอะนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับผมทาง เข้าชมเกาะเมืองบาดาล นี่ครับผม เพิ่นก็ บรรยากาศสวยครับผม นี่ครับผมก็จะเป็นอันนี้นะเหมือนไอน้ำขึ้นมานะครับไอควันไอน้ำ นี่ครับทางเข้านะครับผม บรรยากาศสวยๆนะครับ มื้อนี้มาเข้าวัดนะครับ นี่ครับคือเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับผม เกาะนาคเมืองบาดาล นี่ครับ นี่ครับ
อำเภอเมืองแล้วไป
ครับเพิ่นก็กำลังสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมหลังจากที่ผมบ่ได้มานานนะครับ
นะครับโอ้หนองคาย นะครับคือน้องหลวงปู่พระไสยวะนี่
หลังจากที่ไม่ได้มานานนะครับผม
<laughs> พ่อเคยไปกราบตะกี้เนาะนะครับมีเพื่อนอยู่หนองคายนะครับ
ก็มีตรงนี้ครับผม
เดี๋ยวอยู่อำเภอใดก็อำเภอแต่ก็เบิ่งพญานาคใช่ไหม
เดี๋ยวจะพา
บึงกาฬบ่ บ่แม่นเฮ้ย
มา ชมถ้ำ
โพนวิสัย
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
นะครับอาจารย์อุทิศกับอาจารย์
ตรง ในศาลาครับถ้ำหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ในศาลา
สมฤทธิ์ชัยหลักนะลุงเนาะ
ที่บ่ได้มานานนะครับ
ขอบคุณขอบคุณนะลุงนะเดินทางมาไกลนะโยมเนาะ
หลังจากที่ไม่ได้มานาน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมดูถ้ำ ศาลา นี่ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ำ
หอมกิน
หลวง นี่ครับผมถ้ำหลวงพ่อนะครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณครับกับนางสาวสิริพร คำตนิ
นี่ครับมาชมหลวงพ่อครับผม
พร้อมครอบครัว
ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ร่วมบริจาคเป็นเงิน100 บาทแล้วครับขอบคุณขอบคุณครับ
ก็จะมีที่ให้ทำบุญนะครับผม จะมีที่ให้ทำบุญ ตักบาตร108นะครับ อะไร ทำบุญนั่น หันหน้าไหมถ่ายรูป ข้าพเจ้า นี่ครับเราก็ได้มาไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับผม นี่คือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ก็ได้ไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อกี้ก็ไปรดน้ำมนต์มานะครับผม นะครับผม ของใหญ่นะครับ เมื่อกี้ก็ได้รดน้ำมนต์กับพระอาจารย์เพิ่นนะครับ วัดไตรสามัคคี จะมีเรือนรับรองบุญนะครับ ก็จะมีเรือนรับรองบุญ วัดไตรสามัคคี ท้าวเวสสุวรรณก็ข้างในนะครับผม ไหว้พระขอพรได้นะครับผม บรรยากาศให้ชมนะครับวันนี้นะครับผม ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปในครั้งต่อไป ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ